วัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถเข้าใหม่ค่ะ มีรถไถเข้ามาใหม่ 3 คันค่ะ เป็นรุ่น Kubota L4508DT 2 คันค่ะ แล้วก็ L3408 คันหนึ่งค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาชมคันแรกก่อนเลย คันแรกเป็นรุ่น Kubota L4508DT คันนี้จดทะเบียนปี 53 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวน แถมคาดไปด้วยค่ะลูกค้า แม่ค้าแถมคาดให้เลยตัวนี้ เป็นผาน 6 ค่ะ มีคัดท้ายอยู่นะคะ แต่ว่าแม่ค้าถอดออก 24 คูณ 6 ใบค่ะ ตัวนี้เป็นผานใบ 24 ค่ะ สวยค่ะลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาท พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้สวยเลย คันนี้สวยค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย สีน็อตก็เดิมค่ะลูกค้า ยางสวยค่ะ ยางหน้าสวย ยางหลังก็พอใช้ได้ค่ะ ไม่มีแตกค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะตัวนี้ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวน แล้วก็คาดค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยอ่ะคันนี้หลังคาก็สวยค่ะ ค่ะแม่ค้าแถม ที่ใส่ กระติกข้าวให้ด้วยค่ะ ใส่กระติกข้าวใส่น้ำไว้ไถไร่ไถนาค่ะลูกค้า หรือลูกค้าท่านใดอยากถอดออกก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่ค้าแถมไปเลย เครื่องเก็บปั๊มดีอะคันนี้ อันนี้เป็นคันแรกนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งถึงร้านค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 53เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันที่ 2 ค่ะลูกค้า คันที่ 2 ก็เป็นรุ่น Kubota L4508DT เหมือนกันค่ะ แต่ว่า คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 52 ค่ะ ตัวนี้เป็นจดทะเบียนปี 52 ค่ะ เล่มเอกสารครบเหมือนกันค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะ ตัวนี้ได้ให้ผานพวน22 คูณ 6 ใบตาช้างค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาร้าน2วันที่แล้วค่ะลูกค้าตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีเหมือนกันค่ะสวยทั้ง2คันเลย ลูกค้าท่านไหนกำลังหา Kubota L4508 อยู่ต้องแวะชมแวะ test ที่ร้านเลยค่ะเข้ามาใหม่2คันสวยๆเดิมๆเลย ใบมีดตาช้างทั้ง2คันเลยค่ะ ตัวนี้มีไฟหน้าแตกค่ะเดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 259,000 บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์2ชิ้นสวยๆเลย เล่มเอกสารครบค่ะตัวนี้ ลูกค้าท่านใดอยากชมตัวจริงค่ะอยาก test รถแวะชมแวะ test รถได้ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดหยุดงานเสาร์อาทิตย์ก็มาชมมา test รถได้ค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลย แล้วก็คันถัดมาค่ะเป็นรุ่น Kubota L3408 ค่ะลูกค้าคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นค่ะ จะมีใบมีดด้านหน้าแล้วก็โรตารี่ แล้วก็ผานพวนค่ะลูกค้าผานพวนอยู่ตรงโน้นค่ะ โรตารี่ตัวนี้เป็นตาช้างนะคะเป็น 1.6 ตาช้างค่ะ ฟันก็สวยๆสวยค่ะลูกค้าฟันใช้งานปกติค่ะก็จะมีซีล PTO ตรงหัวปั่นรั่วค่ะเดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ตัวนี้ยางสวยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บงานให้นะคะลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งถึงร้านค่ะ ก็จะประกอบชิ้นส่วนให้ค่ะยังไม่ได้ล้างแล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานค่ะ ตัวนี้ไม่มีเล่มนะคะลูกค้าไม่มีเล่มค่ะอุปกรณ์3ชิ้นแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะตัวนี้ จะได้ใบมีดเดินหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะผานพวนสวยแล้วก็โรตารี่ 1.6 ตาช้างค่ะแม่ค้าก็เปิดราคาขายที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะทางร้านมีใบซื้อขายให้แล้วก็ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้คือ แม่ค้าพร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้าพร้อมเก็บงานให้เลยตัวนี้ยางใหม่4เส้นเลยค่ะ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาค่ะแล้วก็แม่ค้าก็จะเก็บสีให้บางจุดค่ะพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะลูกค้า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองให้ด้วยค่ะ ทุกคันเลยที่ร้านจะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้จะเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยค่ะ ก็จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะคันนี้ โรตารี่ใช้งานได้ปกตินะคะ เพราะลูกค้าก็ ปั่นใช้งานปกติอยู่ค่ะ เป็นตาช้าง 1.6 ค่ะ นี่เดี๋ยวแม่ค้าทำสีโรตารี่ให้ใหม่ด้วยในราคา 199,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้กับลูกค้า คุ้มค่ะคันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลย แม่ค้าปล่อยถูกๆไปเลยค่ะ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีภายใน 250 กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้า แล้วก็ ทางร้านเรา รับ สมาชิกธกสค่ะ สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ แล้วก็ขายเงินสดค่ะลูกค้า สองช่องทางเท่านั้นนะคะ ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ คันที่ 4 ค่ะลูกค้า คันที่ 4 เป็นรุ่น Kubota L3608 ค่ะ 3608 คันนี้สวยเหมือนกันค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วผานพวนตาช้างค่ะ คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาท พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เหมือนกันค่ะตัวนี้ ที่แม่ค้ารีวิวไปทั้ง 4 คันคือ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าแม่ค้ายังไม่เก็บงานค่ะ คือสภาพเดิมๆที่รถไถมาถึงร้านเลย ค่ะ แล้วก็แม่ค้าก็จะเก็บงานเหมือนที่แจ้งไว้เลยค่ะ ลูกค้าเช็คสีสีล้อลูกหมากลูกปืนจุดรั่วซึมเก็บสีให้บางจุดค่ะไล่เช็คระบบไฟ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะรุ่น Kubota L3608DT ค่ะ ทางร้านก็มีรถเข้ามาใหม่ 4 คันค่ะลูกค้าเป็นรุ่น Kubota ทั้ง 4 คันเลยค่ะ ลูกค้าที่ใดสนใจ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะพิกัดร้านก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าอยู่ติดสี่แยก ไฟแดงเหล่านาดีค่ะ จะอยู่เส้นระหว่าง สี่แยกไฟแดงบ้านทุ่ม อำเภอพระยืนอำเภอมัญจาค่ะ จะอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงบ้านทุ่มประมาณ 7-8 กิโลเมตรค่ะ ร้านเราหาไม่ยากค่ะ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าเลย add ไลน์ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ทักแม่ค้ามาเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะลูกค้า ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการอัปเดตรถไถที่เข้ามาใหม่แล้วก็คันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งค่ะเพื่อ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เวลาที่แม่ค้าอัปเดตรถไถ ถ้าลูกค้าท่านใดกดกระดิ่งก็จะแจ้งเตือนก่อนเพื่อนเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอขอบคุณมากๆค่ะ